แม่คะมีอะไรมั่งจ๊ะ
มี เอฟ ซี แล้วก็ปีกไก่ทอดค่ะ
โอ้ นี่เหรอ
ใช่ค่ะ เอามา เอาเลยดีค่ะลูกค้า
เอา พิซซ่าแล้วก็แล้วก็เบอร์เกอร์แล้วก็ไก่
โอเค
เอฟซีด้วย
พิซซ่า เอากี่อันกับพิซซ่า
หนูเดี๋ยวเขียนก่อน เขียนก่อน
ไม่ต้องเขียนค่ะ
เขียน
อาเขียนเขียน
แล้วก็เขียน เอฟ ซี
อาเขียนเขียนตัวเดียว เขียน
อืมไม่ได้ไม่ได้ทางนี้ทางนี้
อ่ะหนึ่งสองโอเคค่ะ
อ๋อเอาที่บิ๊กเตค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้า
พี่กิ๊กกี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ กินเลยค่ะ
อิว อีวินอะไร
นี่ซอสมะเขือเทศค่ะ
กิ๊กกี้
อุ้ย บีบบีบบีบอ่ะแถมอันนี้ให้ด้วยค่ะลูกค้า
บีบ บีเฮ เอาเอามาให้หน่อยเฮ ไม่เห็นมันนี้ไว้หรอคะ
ใช่ค่ะ ไปกินเลยค่ะ
โอ้โหน่ากินมาก
เอาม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 าเลย
มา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  แม่กินกับหมูไหม
อืมอ่ะกินค่ะ
ขอกินด้วยขอกินด้วย
อืมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วอืม
เอา
อ๋อ
เอา